กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ผลิตภัณฑ์ใหม่
อ๋อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็ เป็นอะไรที่ตั้งใจมาก อันนี้คือทำมาตั้งแต่แบบ ปีหนึ่งได้มั้งคะกว่าจะออกมาเป็นตัวนี้ค่ะปกติเราก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็เห็นความสำคัญของการเลือกทานมากกว่าออกกำลังกายอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ออกกำลังกายก็ต้องเลือกทานโปรตีนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนส่อง
อืม อืม อืม
Bean Bag ไว้ว่าเราอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยฐานะอะไรก็ได้แต่กลายเป็นว่าเขาก็แบบติดต่อมาเองฝันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เลือกเรา เฮ้ย
พอได้มีโอกาสคุยกันมันเลยออกมาเป็น develop มาเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วเราก็คือลงไปในทุกรายละเอียดของตัวนี้ด้วย
ใช่เราเริ่มตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่แบบว่ายังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะคือเรามองว่าถ้าเราจะทำโปรตีนออกมาอันนึงให้เป็นเหมือนแบบ
อืมอืม
best version ของโปรตีนณตอนนี้นะที่ต้องบอกว่าณตอนนี้เพราะว่าอีกหน่อยมันก็อาจจะมีเทคโนโลยีหรือว่า innovation อะไรที่ทำให้แบบ
อืม
ทำให้สามารถสกัดหรือว่ามีส่วนผสมอะไรที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้เราคิดว่าเป็นอันนี้เพราะว่าใน
ได้ดีขึ้นอืม
Beauty Protein เนี่ยนอกจากจะมีโปรตีนพืชแล้วค่ะซึ่งคนที่แพ้ถั่วเหลืองก็ทานได้แพ้กลูเตนแพ้นมก็ทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเนี่ยเรายังใส่พวกอาหารผิวเข้าไปอีก superfood อีก17ชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง2อย่างเนี้ยทั้งโปรตีนแล้วก็อาหารผิวอะมันส่งเสริมการทำงานของซึ่งกันและกันเพราะว่า
อืมอืม อ่า
การที่เราทานไม่ว่าจะอาหารผิวคอลลาเจนอะไรเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราทานโปรตีนไม่ถึงอะมันก็ไม่ไปส่งไม่ไปส่งเสริมการทำงานของผิวอยู่ดีมันก็ไปซ่อมแซมส่วนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานควบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม ก็คือ
ในส่วนผลิตภัณฑ์แล้วอยากถามในส่วนของ
อืม
MV เมื่อกี้
<laughs> อันนี้ก็เป็น passion หนึ่งอย่างคือเรารู้สึกว่าแต้วอะแต้วอยากจะแบบ
อืม
inspire ให้คนที่อาจจะออกกำลังกายอยู่แล้วหรือยังไม่ได้แบบ
เพดานเมียเขาดูเพดานอยู่
ลุกมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยให้ความสำคัญนอกจากเรื่องทานก็ต้องออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการมีสุขภาพที่ดีมันก็ต้องควบคู่เริ่มต้นจากการเลือกทานดีก่อนแล้วก็ใช้ไลฟ์สไตล์ที่ดีแบบ
เออ
มีการออกกำลังกาย blend อยู่ในนั้น
ซ้อมอยู่นานนะเพราะว่าถ้าเต้นดูไม่มีพักเลย
ไม่นานแป๊บเดียว
ในสายเลือด
เออ สักหนึ่งบทเพลงสาวสาวสาวสเบอร์สาวสาวสาวสเบอร์เออเออเออพรีเซนเตอ
ไปดูไปดูไปดู
ร์ <laughs> เออก็สามารถไปเต้นตามกันได้มี challenge เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแน่นอนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมี
เออ
challenge ก็อยากให้ทำ
อืม
challenge กันใครแบบใครเต้นใครเต้นนะคะ
เหมือนก็ว่าเพลงอะมันเป็น
ใครเต้น
แต่มันเอามาดัดแปลงเป็น Bean Bag
ก็ใครดูแล้วแบบอยากลุกขึ้นมาเต้นก็เต้นอวดกันหน่อยใน
อืม
challenge ค่ะ
เต้นใน MV อืม อ่ะฝากสักนิดนึงสามารถหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้ มี presale อยู่นะคะ วันนี้วันสุดท้ายซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็นหรือเปล่าแต่ว่า ก็ยังมีเรื่อยๆแต่ว่าก็จะไม่เซลล์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปดูได้ใน LINE แอดของ @beanbagsuperfood นะคะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลด้วยความโรค <laughs>
โอ้ใช่ค่ะ นี่ไงคะการเลือกกินเนี่ยเราถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ
เออ
คือเท่าที่อัปเดตจากคุณหมอล่าสุดน่าจะมาจากอาหารทะเล ซึ่งเราก็พอ track ได้แล้วว่ามันเป็นมื้อไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไปกินอาหาร
อืม
แต่ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นคือเป็นที่เมืองไทยคือแต้วแบบป่วยตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะมันมันเหมือนแบบรู้สึกเหมือนมีไข้แล้วก็แบบจะเป็นลมตลอดเวลาแล้วก็ไปเที่ยวซึ่งก็ห่วงเที่ยวก็เลยแบบมีแรงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนอาการมันไม่ดีขึ้นจนแบบต้องกลับมาถ่ายละครแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้อง
อืม อืม อืม
admit แล้วมันไม่ไหวเพราะว่าด้วยซีน2อาทิตย์ก่อนปิดกล้องมันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไปตรวจก็หาอยู่นานเหมือนกันกว่าจะเจอว่าเป็น
อืม
ตอนคุณหมอบอกว่าเป็นแบบ
อหิวาตกโรคเออ
อหิวาตอนนั้นคือแบบเฮ้ยโรคนี้ยังมีอยู่หรืออะไรยังไงคะเออ
ตกใจไหมเพราะว่าเราไม่ได้ยินชื่อนี้กันมานานแล้วนะอหิวาตกโรค
มันหายไปนานมาก
ก็ฮะอย่างเงี้ยเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันหมอก็ขำใส่ว่าไปเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืมอันนี้คือมันน่าจะมาจากเชื้อที่แบบไม่สุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาหารสุกๆดิบ
แต่ มัน ไม่รู้ว่าสุกไม่สุกแต่ว่า
อาหารไม่สุก
อ่า
ๆสุกๆดิบๆไงเออ
มันเกิดจากเหมือนแบคทีเรียค่ะก็ไม่รู้ว่าสุกหรือไม่สุกแต่ว่าที่กินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุก
อ่า อืม
ตอนนี้ยังมีเอฟเฟกต์หรืออาการอะไรไหมคะหรือว่าแบบหายแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าคุณหมอก็ยังให้ทานแบบว่าเรื่องปรับลำไส้อะไรอย่างเงี้ยอยู่เพราะว่า
อืม
มันน่าจะไปรบกวนระบบทางเดินอาหารเยอะ
แต้วเล่าให้ฟังได้ไหมอาการที่มันเกิดขึ้นมันจะเหมือนกับอาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษหรือ
อืม
ใช่ค่ะมันก็จะแบบมีท้องเสียด้วย
ยังไงไหม
อืม
พูดถึงท้องเสียโอเคก็มีด้วยแล้วก็จะแบบเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นไข้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอย่างในข่าวเองเขาเขียนว่าแบบถ้าเป็นแล้วมันติดต่อกันนานๆมันดูอันตราย
จริงๆเข็ด
ถึงชีวิตขนาดเนี้ยเออมันคนเลยเป็นห่วงเรา
เออ ใช่ใช่ก็สมัยก่อนเขาก็เป็นโรคติดต่อกันเนาะแบบกินมงกินเมืองอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็แต้วเชื่อว่าด้วยสุขภาพเราที่เราก็ดูแลมาประมาณนึงก็เลยมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้เราไม่ได้แบบร่วงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บวกกับว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาพักติดต่อกันยาวนานอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมอืม เออ
จริงๆมาถามหมอไหมว่าเพราะโรคในข่าวมันเขียนแรงค่ะหมอว่าหนูจะติดคนอื่นคนอื่นจะติดหนูไหมคะมีปรึกษาคุณหมอไหม
เออจะเอาไปเผยไปครับไปติดต่อคนอื่นไหม
ไม่คือหมอชิลมากหมอบอกว่าอุ๊ยถ้าเจอแล้วโรคเนี้ยมันรักษาไม่ยากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาที่มันได้พักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีให้หมอ
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะ
คือเราพลาดตรงที่เราไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยได้พักผ่อนใช่ไหมหรือ
มันเหมือนกับมันเป็นช่วงของการทำงานที่ติดกันใน2อาทิตย์ก่อนที่จะปิดกล้องอะค่ะมันก็แบบคนก็หลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างเครียดด้วยต่างๆ
อืม อืมอืม
เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ได้ไหมแต้วเพราะว่าแต้วเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตลอดเวลาไงแต่ว่าเออเราก็พ่ายแพ้กับอ่หิวา
ใช ใช่มันก็เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเลือกกินแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนเลือกกินกว่านี้อย่างเงี้ยอย่าแบบอย่าเหมือนแบบชะล่าใจอะไร
อืม อืมอืมณตอนนี้เองยังต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ไหมคะ
ก็เหมือน check up สุดท้ายอะค่ะว่าหายจริงๆซึ่งหมอคิดว่าน่าจะหายแล้วเพียงแต่ว่าต้องการเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อย
อืม อืม อืม
รักษาตัวกี่วันนะคะแต้วตกลง
น่าจะ ประมาณ admit ประมาณ4 คืนได้มั้งคะแต่ว่า
เข้าเข้าออกออก
อะไรอย่าง
ในแง่ของความเป็นห่วงผู้จัดกับของที่ไปเยี่ยมเป็นยังไงบ้างในตรงนี้รีวิวผู้จัดกับของเยี่ยม
ผู้จัดก็รีวิว
ได้ดูข่าวใช่ไหมที่ผู้จัดรีวิวของเยี่ยมของเที่ยว
การเยี่ยม ของเยี่ยมเหรอ
เออต้น
อ๋อต้นไม้ต้นไม้ใช่ก็น่ารักดีค่ะเป็นต้นเหมือนแบบพลูด่างหรืออะไรอย่างงี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอาไปปลูกที่บ้านได้ก็ต้องขอบคุณพี่แอน
เออต้นไม้ เขาดูแลดีมั้ย
ดูแลดีไหม
เขาบอกว่าเพราะเขารู้สึกผิดว่าหรือว่าเอาของเยี่ยมไปน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่า
คือจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ของเยี่ยมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความแบบว่าเป็นห่วงอะไรอย่างงี้มากกว่าซึ่งพี่แอนเขาก็เป็นห่วงเขาก็แบบเหมือน
เออ
น่ารักอะพี่แอนเขาไม่ได้เหมือนแบบบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้เขาให้เราเหมือนประเมินร่างกายเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูความไหวเพราะเขาก็พูดเองว่าเขาก็ไม่สามารถจะบอกได้เขาก็บอก solution เราว่าถ้าเราทำไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้ามันได้มันก็จะเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เราตัดสินใจเอง
เพราะว่าคนเล่นเรื่องนี้หลายคนก็ดูประสบการณ์อย่างพี่แอฟอย่างเงี้ยไม่เคยนอนกลางวันก็ต้องนอนกลางวันเพราะว่าเครียดมาก
ค่ะ อืมก็มันก็เครียดจริงค่ะใช่ค่ะแต่ในความเครียดมันก็สนุกเพราะว่ามันก็เป็นธีมของเรื่องอะชื่อมันแค้นอะเนาะถ้าเล่นแล้วแบบอุ๊ย
อืม
happy มีความสุขมันก็คงจะไม่ใช่ <laughs> ใช่
แสดงว่าพอปิดกล้องแล้วคือโล่งแล้ว
โอ้โล่งเลยค่ะโล่งเลย
อืม
โล่งเลยค่ะ
อืมวันนี้มีกำลังใจดีมาด้วย
แล้วเราจะได้ยิน
ใช่กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ผายไปทางนู้น แต้วแต้วผาย
ซีนนี้ต้องมาแล้วใช่ไหม
เออ
เชิญค่ะ
แต้วผายเออมีแบบอะไรได้อัปเดตในเรื่องราวของความรักบ้างไหมคะ
อัปเดตเหรอคะ
เวลาไปเที่ยวกันเขามีแบบเอ่ยปากหรือคุกเข่าลงไปโอ๊ย
มาถามเรื่องแต่งงานใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
โปยาว
ไม่มี
เออ
ไม่มีไม่มีไม่ม
มีหรือยังคะช่วงที่ไปีมาอ๋อยัง
ค่ะไม่มีค่ะ
โอเค
อย่างเมื่อกี้เพื่อนจะแต่งปีนี้แล้วเรา
เพื่อนไหนอะ
เพื่อนเมื่อกี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญเราเมื่อกี้
เพื่อนมากเพื่อนมาก
อ๋อเพื่อนหมากก็ยินดีกับเพื่อนด้วยค่ะก็รอดู
แล้วคิวของเราล่ะคะแต้ว
เออ
เออนั่นสิคะก็มันวันต่อวันเนาะ
เออ
เฝ้ารอไหมเรามี moment เฝ้ารอไหมแต้ว
ไม่ไม่ไม่เราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องเฝ้ารอมันมีอย่างอื่นให้ทำแม่
อืม แต่จริงๆวันนี้หน้าผมเราก็สวยเป๊ะเลยนะ
เฮ้ยเราก็สวยทุกวันป้า
เออ
แสดงว่าแต้วก็มีความกังวลว่าเราจะต้องสวยทุกวัน
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราอย่าหยุดสวย
เออ
เราต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกินและการดูแลตัวเองแต่งหน้าทำผมทำ
อ
จริงๆเราคิดว่ามันถึงเวลาหรือยัง
ื ม
นานๆที่จะถาม
มันไม่ใช่ว่าถึงเวลามันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราพร้อมอะค่ะ
เออ
แล้วพร้อม
เออ
หรือว่าเราพร้อมทุกวัน
วันต่อวัน
เออ
วันต่อวัน
เผื่อว่าคุกเข่าก็โอเค
เออไม่ได้พูดไม่
จริงๆก็มีความกังวลนะเพราะว่าเวลาเขาขอแต่งงานเขามักจะเซอร์ไพรส์แล้วผู้หญิงส่วนมากจะแบบว่าหน้าไม่พร้อมชุดไม่พร้อมเรามี
<laughs>
ไม่ทันตั้งตัว
ความกังวลตรงนั้นป่ะ
ไม่เลยต้ารู้สึกไม่ต้ารู้สึกว่ามันเป็นแค่
อะไรอย่างนี้
moment เดียวอะชีวิตคือถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มันยังมีอีกยาวเลยอะเพราะฉะนั้นอัน
แล้วเป็นยองอ่ะ
อืม
นี้มันไม่ใช่ประเด็นเลย
แล้วเป็นยองอ่ะ พอไหม
ยอมเหรอพร้อม
อืมอืม
แล้วจริงๆ
มันเป็น
ทุกวัน
เรา
ต้องเป็นคนที่ใช่ต้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าเรื่องหน้าผมมันเป็นเรื่องแบบรองมาก
ค่ะ
อืม
นี่ไง <laughs> ก็วันต่อวันค่ะ
จริงๆมีภาพในหัวมัน
แล้วโอเค
มีหมดแล้วค่ะ
<laughs>
วันต่อวันนะแต่ว่ามีหมดแล้ว
หมายถึงเล่นละครมาเยอะแล้ว
คิดมาแล้ว
ใช่เพราะว่าเราผ่านการถ่ายนู่นนี่นั่นเรา
คิดไว้แล้ว
อืม
ก็คิดเล่นๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หลายคนว่าพอถึงเวลามันจะ shot feel แล้วมันก็จะ blank แบบว่า น้ำตาเอ่อล้น
ก็ไม่รู้มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่
เออ
แสดงว่าเตรียมตกใจแบบสวยๆเลยสิ
ตกใจสวยๆ
นี่มโนกัน
เออ
ถ้าแต้อยากตกใจแต้หันไปฝั่งนู้น
ผีผี
ผี
แรงมาก
เออ
เออ
ก็คือถ้าจะแต่งคือมีวางทุกอย่างไว้ในหัวหมดแล้วหนึ่งสองสามการ์ดเชิญการ์ดอะไร
ค่ะ ไม
โรงแรม
ไม่พูดไปเรื่อยมันก็แบบ
อืม แต่มีคิดบ้าง
มันก็มี choice นู่นนี่นั่นเยอะอ่ะถึงเวลามันอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้
อ่า วันต่อวัน
ใช่ความไม่แน่นอนของชีวิตวันต่อวัน
โอเค
ได้แฮชแท็กแล้วนะ
วันต่อ
เลิศ
วันต่อ
วัน
เลิศเลิศ
วัน เออ
โอเค
น้องก่อนนะมาขายนี่เหรอคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว insert insert
ใครขออะไรอ่ะ
อาหญิงหนึ่งสองสามสี่
คู่ได้ไหมอ่ะ